ในวิดีโอที่แล้วนะครับเราได้ ศึกษาเกี่ยวกับการหาจุดโฟกัสของสมการวงรีนะครับ เราลองมาทบทวนกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในวิดีโอนี้เกี่ยวกับ โฟกัสของสมการวงรีนะครับ ก่อนที่จะไปสมการ hyperbola นะครับ สมมติว่าผมมีสมการวงรีนะครับรูปวงรีลักษณะแบบนี้นะครับแกนหลักอยู่ตามแนวแกน x นะครับแกนโทหรือแกนรองอยู่ตามแนวแกน y จุด center อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ origin นะครับ สมมติจุดโฟกัสอยู่ตรงนี้สองจุดนะครับ สมมติว่าจุดนี้เป็นจุดใดๆที่อยู่บนวงรีนะครับ เราทราบแล้วว่าถ้าวัดระยะทางจากจุดนั้นไปยังจุดโฟกัสใดๆนะครับ สมมติว่าระยะทางมา ไปยังจุดโฟกัสจุดนี้นะครับ แล้ววัดระยะทางจากจุดนั้นไปยังจุดโฟกัสอีกจุดหนึ่ง นะครับ รวมระยะทางทั้งสองเส้นนะครับ ให้ระยะทางจุดนี้เป็น ระยะทาง ดี หนึ่ง อันนี้ระยะทาง ดี สอง นะครับ เราได้แสดงแล้วว่าระยะทาง ดี หนึ่ง บวกด้วย ดี สอง จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ทำนองเดียวกันท่านนี้เป็นจุดใดๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนวงรีนะครับ วัดระยะทางจากจุดนี้ไปยังจุดโฟกัสทั้งสองนะครับ ระยะทาง ดี สาม ดี สี่ นะครับ ผลบวกของ ดี สาม กับ ดี สี่ ก็มีค่าเท่ากับ สอง เอ เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นก็สรุปได้ว่าเป็น ดี สอง บวก ดี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ดี สาม บวก ดี สี่ นะครับ จริงๆแล้วก็คือ ทั้งสองปริมาณนี้บวกกันนะครับก็มีค่าเท่ากับ สอง เอ นะครับ โดยที่ A ก็คือระยะทาง ตามแนวแกนหลักนะครับ สมการวงรีนี้ก็คือ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ระยะทาง a ก็คือระยะทางจากจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้จุด center นะครับ อันนี้คือระยะทางเส้นสีแดงคือระยะทางจากจุดโฟกัสนะครับ วัดไปยังจุด center ระยะทาง ระยะทางจุดโฟกัสนะครับ F ก็คือ เท่ากับ A ยกกำลังสองลบด้วย B กำลังสองนะครับแสดงไปแล้วในวิดีโอที่แล้วนะครับ focal length นะครับหรือระยะทางจากจุดโฟกัสวัดไปยังจุด center นะครับ โดยที่ A ต้องมากกว่า B นะครับสูตรบนถอด square root มาถึงจะไม่ติดลบนะครับ ในทำนองเดียวกันถ้าวงรีของเรานะครับ วางตัวตามแนวแกน y ก็คือค่า b มากกว่าค่า a นะครับ แกนหลักก็คืออยู่ตามแนวแกน y ระยะทางเป็น b แกนรองระยะทางตามแนวแกน x เป็น a b มากกว่า a ในกรณีนี้นะครับ เป็นวงรีตามแนวแกน y นะครับ ครับถ้าเกิดมีจุดโฟกัสนะครับจุดโฟกัสต้องอยู่ตามแนวแกนหลักนะครับ ต้องอยู่ตามแนวแกนหลักมันมีสองจุดนี้นะครับ ตามแนวแกนหลักตามแนวแกน y ตรงนี้นะครับ จุดโฟกัสระยะทางจุดโฟกัส F ตรงนี้ก็คล้ายๆกับสูตรบนนะครับ อ่าก็เปลี่ยนเป็น f เท่ากับ square root ของ b กำลังสองลบ a กำลังสองเอาตัวมากกว่าลบตัวน้อยกว่านั่นเองนะครับ ลักษณะทำนองเดียวกัน อันนี้คือระยะทางจุดโฟกัสที่วัดจากจุดโฟกัสไปยังจุด center นะครับอันนี้คือวงรีที่เราได้ศึกษากันไปแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาดูศึกษาจุดโฟกัสของสมการ hyperbola นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับตัวอย่างสมการ hyperbola ก็คือ x กำลังสองลบหารด้วย a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง hyperbola ตัวนี้จุด center อยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ อ่า อ่าก็วัดแกน x แกน y ก่อนนะครับ hyperbola ถ้าจำกันได้จะต้องมีเส้นกำกับด้วยนะครับเส้นกำกับก็คือ asymptote นะครับ สมการเส้นตรงก็หาได้จาก y เท่ากับบวกลบ b ส่วน ax นะครับ มีเส้นตรงสองเส้น slope เป็นบวกกับ slope เป็นลบนะครับ slope เป็นบวก b ส่วน ax slope เป็นลบ b ส่วน a นะครับ เส้นตรงสองเส้นนะครับ hyperbola อันนี้ จะ หงายคว่ำหรือตะแคงนะครับ เราลองคิดดูก่อน จะหงายหรือคว่ำหรือตะแคงขวาหรือตะแคงซ้ายนะครับ จะมีค่ามากกว่า asymptote หรือต่ำกว่า asymptote นะครับ เส้นกำกับนะครับ ถ้า y เป็นศูนย์สามารถแก้หา x ได้นะครับแต่ถ้า x เป็นศูนย์แก้หา y ไม่ได้เพราะถอด square root y ติดลบไม่ได้ ดังนั้นก็ควรจะตัดแกน x ก็ให้ y เป็นศูนย์นะครับ ให้ y เป็นศูนย์แก้สมการหา x มาได้เป็น x เท่ากับบวกลบ a อ่าสมมติจุดนี้คือจุด x เท่ากับ a ศูนย์ อีกจุดหนึ่งคือจุดลบ a ศูนย์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ y เป็นศูนย์ใช่ไหมครับแก้สมการมาได้ x เป็น a กับลบ a เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวบอกแล้วว่า hyperbola ของเราเนี่ยต้องตะแคงขวาและซ้ายนะครับ เพราะตัดแกน x ที่ a กับลบ a นะครับ จุดยอดของเขาอยู่ที่จุด a นะครับ อันนี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือจุดยอดอยู่ที่ลบ a ศูนย์นะครับ เป็น hyperbola ลักษณะนี้ของสมการนี้นะครับ ระยะทางถ้าวัดจากจุดศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ก็คือระยะทาง a นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ A ด้านซ้ายกับ A ด้านขวาระยะทางรวมกันก็คือจริงๆแล้ว สอง เอ อันนี้ A อันนี้ A นะครับ ระยะทางที่วัดตรงนี้ วัดจากจุดศูนย์ ศูนย์นะครับ หรือจุด center ของ hyperbola ทำนองเดียวกับวงรีตรงนี้นะครับ ระยะทางเป็น สอง เอ นะครับ อืมนะครับ ต่อไปเราจะดูว่าเอ่อ hyperbola ตัวนี้มีจุดโฟกัสยังไงนะครับ จุดโฟกัสก็ต้องอยู่บนแกน x ทำนองเดียวกันอยู่บนแกนหลักนะครับ ก็คือทำนองนี้จุดสีฟ้า นะครับจุดสีแดงตรงนี้แล้วกัน จุดโฟกัสของ hyperbola จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จุดมีสองจุดทำนองเดียวกับวงรี ที่มีข้างบนนะครับ จุดคุณสมบัติก็คือวัดระยะทางจากจุด ใดๆที่อยู่บนสมการนั้นไปยังจุดโฟกัส ผลรวม จะได้เป็นค่าคงที่นะครับทำนองเดียวกันกับ hyperbola จุดใดๆก็คือสมมุติจุดนี้นะครับ บน hyperbola วัดระยะทางไปยังจุดโฟกัสตรงนี้ นะครับ แล้วก็วัดระยะทางจุดนี้ไปยังจุดโฟกัส ผลรวมนะครับจะได้เป็น ค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ ระยะทางตัวบนให้เป็น ดี หนึ่ง ระยะทางตรงนี้ให้เป็น ดี สอง นะครับ แต่ในกรณีนี้จะไม่ใช่ผลรวมนะครับจะเป็นผลต่างของระยะทาง นะครับ แตกต่างจากวงรีนิดนึงนะครับ คุณสมบัติของ จุดโฟกัสของ hyperbola จะเป็นผลต่าง นะครับจะเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ใส่ absolute เพื่อให้ระยะทางเป็นบวกนะครับ เพราะ ดี สอง หรืออาจจะมากกว่า ดี หนึ่ง หรือเปล่านะครับใส่ให้เป็นบวกไว้ก่อน วัดระยะทางก็เลยใส่ absolute นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของ hyperbola ของเอ่อคุณสมบัติของจุดโฟกัสนะครับของ hyperbola สมมติจุดนี้จุดใดๆที่อยู่บน hyperbola วัดระยะทางตัวนี้ให้เป็น ดี สาม ตัวนี้ให้เป็น ดี สี่ นะครับ ทำนองเดียวกันผลต่างของระยะทาง ดี สาม และ ดี สี่ นะครับผลต่าง ต้องเท่ากับค่าคงที่ค่าค่าหนึ่ง นะครับ ต้องเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งแต่ค่าคงที่ค่านั้นคืออะไรนะครับ เราลองมาดูกันว่าค่าคงที่นั้นคืออะไร ย้อนกลับไปดูที่สมการวงรีนะครับ เราคิดยังไงว่าผลต่าง วงรีเนี่ยเราคิดว่าเป็นผลบวกของระยะทาง ดี หนึ่ง กับ ดี สอง ใช่ไหมครับเท่ากับ สอง เอ เราพิจารณาจุดด้านขวาตรงนั้น และทำให้เราได้ว่าจุดด้านขวาสีฟ้าตรงนั้นเนี่ยวัดระยะทาง จากจุดนั้นไปยังจุดโฟกัสมีค่าเท่ากับ สอง เอ พูดง่ายๆก็คือการพิจารณาว่าระยะ ผลต่างหรือผลรวมเป็นเท่าไหร่ให้พิจารณาจุดที่ง่ายที่สุดก็คือจุดที่อยู่บน บนแกน x ตรงนี้นะครับ จะพิจารณาง่ายสุดทางเดียวกันใน hyperbola จะหาว่าค่าคงที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เราวัดจุดตรงนี้ง่ายกว่านะครับให้จุดตรงนี้เป็นตัวบอกแล้วกัน สมมติว่าผมสนใจจุดตรงนั้นสีฟ้านะครับ อยู่บนแกน x วัดระยะทางไปตรงนี้เท่ากับ วัดระยะทางไปยังจุดโฟกัสที่หนึ่ง แล้วก็ผลต่างตรงนี้จุดโฟกัสอีกจุดหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จุดนั้นก็เป็นจุดที่อยู่บน hyperbola เหมือนกันนะครับ เส้นสีฟ้าระยะทางตรงนี้มีค่าเท่ากับ จากจุดยอดตรงนี้นะครับไปยังจุดโฟกัส ด้านขวาตรงนี้ระยะทางนี้มีค่าเท่ากับระยะทางตรงนี้นะครับเพราะว่าสมมาตรกัน นะครับสมมาตรกัน อ่า อ่าต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้จะง่ายขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราระยะทางเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือระยะทางจากจุดสีฟ้าไปยังจุด โฟกัส ลบด้วยระยะทางสีฟ้าก็คือระยะทางเส้นสีเขียว นะครับ ซึ่งระยะทางเส้นสีเขียวคือมีค่าเท่ากับ a บวก a ก็คือ สอง เอ นะครับ ตัวนี้เป็นการแสดงอย่างง่ายนะครับว่า ผลต่างของจุดใดๆไปยัง จุดโฟกัสทั้งสองจุดจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ ด้วยนะครับ ตรงนี้ ทำให้เราได้ความรู้แล้วนะครับว่าผลต่างของ ระยะทางนะครับจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ สำหรับสมการ hyperbola นะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สรุปสรุปก่อนนะครับก็คือสมการ ellipse นะครับ โฟกัส ระยะทางจากจุดโฟกัสไปยังจุด จุดศูนย์กลางก็คือ square root a กำลังสองลบด้วย b กำลังสองนะครับ ถ้าเป็นตัว h ก็คือ hyperbola x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับหนึ่งนะครับ ระยะทาง ของจุดโฟกัสไปยังจุดศูนย์กลางนะครับ focal length นะครับก็จะมีค่าเป็น f ก็คือมีค่าเป็น ผลบวกนะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถอด square root นะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะมาดูการพิสูจน์กันนะครับว่า ระยะทางจุดโฟกัสตรงนี้ทำไมถึงเป็น square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ สมมติว่ามีสมการ hyperbola x กำลังสองส่วนเก้านะครับ ลบนะครับ จริงๆไม่ใช่บวกนะครับ ลบ y กำลังสองส่วนสิบหกเท่ากับหนึ่ง ระยะทางจากจุดโฟกัสวัดไปยังจุดศูนย์กลางนะครับ มีค่าเป็น square root ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองถอด root มาได้เป็นห้านะครับ อ่า ระยะทางจุดโฟกัสนะครับ อ่า อ่าแก้เครื่องหมายก่อนนะครับ ตรงนี้จากบวกเป็นลบนะครับ เป็น hyperbola นะครับ hyperbola นี้ก็ตะแคงนะครับ ตะแคงขวากับซ้าย อ่าเราก็วาดเส้น เส้นกำกับก่อนนะครับ เส้นกำกับก่อน อ่ามีเส้นกำกับสองเส้นนะครับ อ่า อ่าตัดแกน x ที่ a กำลังสองเท่ากับเก้าก็คือสามนะครับ จุดสามศูนย์กับจุดลบสามศูนย์ นะครับ สามศูนย์ อ้าว ห้าระยะทางจุดโฟกัสก็คือวัดจากจุดศูนย์ศูนย์นะครับ จุด center นะครับ ห้าศูนย์กับลบห้าศูนย์นะครับ อ่าอันนี้คือระยะทางจุดโฟกัสหรือ focal length focal length นะครับ อันนี้คือ hyperbola ของรูปนี้นะครับ และจุดโฟกัสอยู่ที่จุดห้าศูนย์และลบห้าศูนย์สำหรับสมการนี้ นะครับ ถ้าวัดระยะทางจากจุดนี้บน hyperbola ไปยังจุด โฟกัสทั้งสองจุดนะครับ ผลต่างของระยะทางตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ a ก็คือสามนะครับ ได้ค่าเป็นหกนะครับ ในวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาดูวิธีการพิสูจน์สมการนี้กัน f เท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง